คลิปนี้ผมจะมาเก็บดาบทั้งหมดในโลกสามโดยมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมีทั้งหมดสิบเล่มนะครับผมมีอยู่แล้วนะสามเล่มถ้าผมทำไม่ทันเนี่ยผมจะต้องกินน้ำมะนาวสดอีกแล้วนะไม่รู้จะทำโทษอะไรดีอ่ะก็กลับไปดูคลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะและใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยฝากทิมปุ่ม sub หน่อยนะครับจะขอบคุณมากเลยคิตันช็อปร้านขาย Robux ราคาถูกบริการกดผลกด game pass map Blox Fruits เบสบอลอนิเมะแชมเปี้ยนและอนิเมะแอดเวนเจอร์ใครที่ไม่อยากเสียเวลาฟาร์มร้านเขาก็มี ไอ ดี ขายไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits เบสบอลและที่ขึ้นอยู่บนจอเลยนะครับแถมยังมีของแต่งตัวให้เลือกมากมายใครสนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโยสุดหล่อโยผม Atgiz นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโยรุฟาร์มเดอะซีรีส์นะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับหลังจากที่ อี พี ก่อนเนี่ยผมไปทำสมอเรือกับหมัดใหม่มานะก็น่าจะดูกันแล้วแหละเฮ้ยก่อนไปดูนะครับตอนนี้ผมมี ดิสคอร์ด แล้วนะครับใครอยากเข้า ดิสคอร์ด มาคุยกับผมเนี่ยลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อผมมีกิจกรรมแจกของแจกผลอะไรเงี้ยหรือว่าจะเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับมานะครับทำการเริ่มจับเวลากันนะอย่างแรกผมจะไปเก็บดาบคาเวนดิสก่อนนะไอ้นะครับเริ่มเราจะไปที่เกาะเต่าผมยังล่าดาบไม่ค่อยเป็นนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะบอสยังไม่น่าเกิดนะครับโอ้ยเกิดเกิดโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ยูดูฟาร์มเดอะซีรีส์ใช่ไหมใช้อันนี้ตีเลยเฮ้ยมันมันมีร่างสองด้วยว่ะเอาว่ะฮาคุบะแน่เลยใครดู one piece ก็อยากรู้ดีนะครับว่ามันมีสองบุคลิกนะไอหาเนี่ยดูดูโชว์ skill ดูดเลือดนะครับ นี่โอ้โหดูดแรงเลยโอ้โหไม่ drop อ่ะผิดหวัง drop เถอะขี้เกียจวิ่งล่ามาแล้วอยากไปล่าดาบยากๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอดิกลัวได้กินน้ำมะนาวอีกอ่ะใครอยากให้ผมโดนทำโทษอะไรก็เม้นมานะหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมเม้นมานะครับผมรออ่านอยู่นะเออโอ้โหไม่ drop แล้วใครแม่งเข้ามาไหมเนี่ยเออแม่งใช้ผลพิษด้วยน้องดูดเลือดมาให้โดน โอ้โห drop เถอะโอ้ไม่ drop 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 ไม่ drop เฮ้ยมีคนมาตีด้วยเอ้ยเหมือนมึงจะตีกูเลยเวนี่มันตั้งใจตีเรานะครับเราจะตายเราจะตายไม่ได้นะครับแม่งโปรหรือเปล่าวะมันตีไกลเนี่ยพาเล็กเฮ้ยไอเชี่ยมันโปรปะเนี่ยมันพาเล็กตีไกลเกิน อ่าได้แล้วมันตีตายนะครับเรียบร้อยทุกคนได้ดาบคาเวนดิสเดี๋ยวไปแล้วครับปลดล็อกดาบคาเวนดิสนะ อ๋อมานะครับเรามาล่าดาบต่อไปนะต่อไปนี้ผมจะทำการล่าบอสอีลิกนะบอสอีลิกเนี่ยมันมีโอกาสได้ทั้งสามดาบนะครับมันจะมียามะทูชิตะโยรุจิ๋วนะครับคือยามะเนี่ยเราต้องทำการฆ่าบอสอีลิกสามสิบตัวนะครับถึงจะไปดึงดาบได้แล้วก็ทูชิตะเนี่ยเราต้องการเสกบอสแอดมินก่อนนะครับแล้วก็ไปทำ quest อยู่เกาะสตรีอันสุดท้ายก็เป็นโยรุจิ๋วนะครับโอกาส drop สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะเสกได้เราต้องมีฮาคิสามสีมีสีขาวสีแดงสีชมพูเออช่างมันแล้วเกียอธิบายตอนนี้ผมขาดบอสอีลิกไปยี่สิบเจ็ดตัวนะคือล่าไปแค่สามตัวเองอะยี่สิบเจ็ดตัวกี่ชั่วโมงวะเนี่ยยี่สิบเจ็ดคูณสิบ หารหกสิบ สี่ชั่วโมงโอ้โหมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บ bone นะคือผมจะฟาร์ม bone ไปสุ่มที่เสกบอสเคียวนะครับยังยังไม่ได้เคียวเลยอะอยากได้มากเลยเดี๋ยวมาเช็คบอสอีลิกก่อนอ๋อมันมันเกิดอยู่เกาะเต่าอ่ะอันนี้นะครับบอสอีลิกนะเดี๋ยวเราตีเลยอีลิกใช้แมกมาเหรอวะอ่าพี่ได้อะไรมาวะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ได้แค่ผ้าคลุมไม่เห็นผ้าคลุมดำเดี๋ยวเราจับเวลาอีกสิบนาทีนะครับให้บอสมันเกิดทุกคนมาสุ่ม bone ให้หน่อยพี่จะเอาที่เสกเคียวอ่ะที่เสกบอสเคียวตอนนี้มีคนได้ที่เสกแล้วนะครับปะตอนนี้ก็เสกแล้วนะตัวแรกของเรา เฮ้ยเฮ้ย drop ปะเนี่ยจริงเหรอเฮ้ย
ครับพี่
drop ว่ะโคตรโชคดีพี่ตีมาต้องนานนะครับโอ้ทุกคนผมตีมาต้องนานนะไม่ไหวจะ drop เออเรียบร้อยนะครับปลดล็อกเคียวแล้ว ว้าอย่างที่มานะครับอีดิกเกิดเกาะกลางเหมือนเดิมนะเฮ้ยไม่ใช่เกาะกลางในเกาะเต่าพูดผิด ไม่ได้ว่ะคือผมจะมาฟาร์มโกโก้รอนะครับคือมันต้องใช้โกโก้ประมาณสิบอันนะสิบอันนี้คือเหนื่อยนะครับไม่ไหวจะได้สิบอันเพื่อผมตีบอสอีลิกแล้วผมได้ถ้วยเอาเอาไปเสกแอดมินใช่ไหมพอเสกแล้วผมอาจจะได้ได้ดาบมาก่อนนะครับพอผมได้ดาบมาก่อนเนี่ยผมจะเอาดาบเอ้ยเอางง โอ้ช่างหัวมันยิงพูดยิงงงนะครับมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงผมถึงมาฟาร์มโกโก้ก่อนคือโกโก้สิบอันเนี่ยมันเอาไปเปิดประตูตีคาตาคุริได้นะครับคือเราต้องการห่อคาตาคุริด้วยนะซึ่งผมขาดบอสอีลิกอีกยี่สิบกว่าตัวนะครับถ้าระหว่างอีกสิบตัวผมสมมติผมได้ถ้วยไปเสกแอดมินผมได้ดาบมาเท่ากับว่าผมทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันก็คือได้ดาบโยรุจิ๋วมาแล้วมันขายสิบตัวระหว่างสิบตัวนั้นผมอาจจะได้ที่เสกมาก็ได้นะครับเราแล้วเราก็เอาที่เสกนั่นแหละมาตีคาตาคุริใช่เข้าใจแล้วเอออย่างที่ไปงงๆมาตั้งนานตอนนี้ผมก็ให้น้องๆเขาไปฟาร์มมอนเกาะโฮเค้กมาแล้วนะตีให้ครบห้าร้อยตัวนะครับช่วยๆกันนะเนี่ยโหน้องเขามาเต็มเซิร์ฟเลยนะคือขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันถึงแม้จะวุ่นวายก็เถอะเออแต่แต่น้องๆเขาก็เต็มใจช่วยนะครับสิบอันแล้วนี่ครบสิบอันแล้วนะครับฟาร์มอีกเลยถือว่าได้เร็วกว่ารอบก่อนนะคือรอบก่อนแม่งต้องนานนะครับแม่งกว่าจะได้เกิดอยู่เกาะเต่าเหมือนเดิมนะครับวัดอิลิกอ่าแล้วเราเดี๋ยวพี่วิ่งอ่าตรงนี้เลยนี่อิลิกนะครับกับถ้วยเธออยากตีแอดมินแล้วโอ้ไม่
นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาแล้วมาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
drop มาแล้วครับครบสิบนาทีแล้วอีลิกน่าจะเกิดแล้วอ่าอีลิกเกิดอยู่เกาะเต่าเหมือนเดิมมาแล้วครับผมจะตีอีลิกเลยนะขอได้ที่เสกเถอะเหงาเหลือเกินอยากตีแอดมินแล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะผมเจอแล้วนะครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะอีลิก
เออข้างนอก
เฮ้ยได้ถ้วยได้ถ้วยได้ถ้วยทุกคนได้ถ้วย <laughs> ได้ถ้วยเว้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวกำลังไป
พี่เต้พี่เต้พี่เต้รับภารกิจผมหน่อย
มาแล้วเอาส่งทางมาหน่อย
เอาไปตีก่อนไปตีก่อน
รับภารกิจหน่อยครับ
<laughs> ทุกคนโคตรวุ่นวายเลยอ่ะแบบน้องเขาเยอะเกินแล้วพูดแทรกไปแทรกมานะครับเดี๋ยวผมผมงงว่าผมต้องทำไงวะถ้าผมไปดูข้างหลังก่อนเหมือนกับว่าผมต้องคุยกับคนนี้นะครับพี่จะทำการเสกนะอ่ะถูกต้องมาไหนตรงไหนวะลืมเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
มันเสก
ข้างในพี่ข้างในข้างใน
ตรงไหน
มัน
เอา
ข้างใน
มันอยู่
ไหน
ข้างใน
โอเคโอเคโอเค
โอ้
อ่า
นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ย
อ่าผลประตูอย่าเพิ่งตีผลประตูพาพี่ไปล่าดาบพิจิตะ
พี่เต้ครับไปไปรับคบเพลิงที่ที่เกาะไฮด้าครับ
ไฮด้าไฮด้า
ไปที่น้ำตกแล้วก็มันจะมีไอ้ประตูสีขาว
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดทีละคนทีละคนไม่พูดไม่พูด
เนี่ยเดี๋ยวผมนำไป
เดี๋ยวเพิ่งตี
แล้วก็ทำไมต่อ
เนี่ยแล้วพี่ก็ไปตีตีมอนพี่ตีมอนแล้วก็พี่ขึ้นมาน้ำตก
มันไปข้างใน เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้เปิดหากี้สังเกต
ตีมอนแล้วก็ไงต่อ
พี่ต้องขึ้นไปมันจะมีน้ำตกที่ขึ้นได้พี่
อ่ะพี่ขึ้นมาแล้วพี่เข้าประตูใช่ไหม
ตัวขาวๆป่ะพี่ใช่พี่แล้วพี่เข้า
ถ้ามันมาตีก็พยายาม
อ่าหนึ่งจุดหนึ่งจุดจุดแล้วจุดแล้ว
จุดคบเพลิงจุดคบเพลิงเลยครับจุดที่สองจุดที่สองอยู่ตรงนี้ครับจุดที่สอง
จุดที่สองไป
นำเลยนำเลยวิ่งไปเลยพี่มีฮาคิตอนนี้พี่ต้องตามใครเนี่ยพี่งง
ใช่ใช่ใช่
ไปในป่า
อ่ะจุดนี้จุดอ่ะพี่จุดที่สองแล้ว
ไปตามนั้นเลยพี่
มีเวลาสองนาทีตอนนี้มีเวลาสองนาทีไปหาจุดจุดต่อไปเลย
ได้เลยครับ
จุดที่สี่พี่
อ่ะแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อไปเลยเอาทำไมพี่จุดจุดไม่ติดอ่ะ
ตาม
อันนั้นจุดที่ห้าอันนั้นจุดที่ห้าต้องไปจุดที่สี่ก่อน
ใช่
อ่ะยี่จุดเดียวจุดเดียว อ่าเรียบร้อยทันทันเจมินเจมินมามามาว้าวว้าวว้าวเกาะกลาง
ตีตีแอดมินก่อนไม่ใครของเลย
อ่าตีเลยตีเลยตีเลยตีพี่มาแล้วตีเลยตีเลยมานะครับมาตีแอดมินต่อนะ
เนี่ย ดังหน่อยนะครับ
แอดมินอยู่ในร่องในในร่องในร่อง drop เธอ drop เธอ
เออเออ
เอ๊ะมันอยู่ข้างในโอ้โห
โอ้ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยไม่ drop ว่ะ
พี่เจครับมาเอาดาบชูที่ตาเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเอาดาบต่อนะครับผมต้องตีตรงนี้นะครับผมจะได้ทูเยตะนะโอกาสตอบมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะขอโทษด้วยนะครับมันอาจจะวุ่นวายไปหน่อยขอโทษคนละต่อ <laughs> เรียบร้อยทุกคนผมได้ทูชิตะมาแล้วโง่ดาบสุดเฟี้ยวของเราเรียบร้อยนะปลดล็อกดาบทูชิตะนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมมารีวิวดาบเคียวให้ดูดีกว่ามันมันเรียกเคียวแล้วกันเดี๋ยวดาบเดี๋ยวเคียวอ่ะอันนี้นะครับ skill แรกเนี่ยเป็นการปล่อยคลื่นอากาศออกไปนะครับเป็นวงกลมนะ ส่วน skill X เนี่ยเป็นการจับมอนลากไปนะครับดูผมชอบมากเลย ปิ้วไปไปล่าอีลิกต่อเดี๋ยวเรามาตีบอสอีลิกตัวที่เก้านะครับอ่าตรงนู้นนะครับเห็นอะไรแวบๆปะคนแม่งเยอะจัดเลยถ้าได้เสกแอดมินใดก็ดีนะครับอันนี้ เรียบร้อยไม่ได้ถ้วยนะครับไม่ได้มานะครับผมต้องฟาร์มทูยตะให้ครบมัดสี่ร้อยนะในการทำดาบคู่โอเด้งเออเหมือนจะราบลื่นนะครับน้องๆเขาช่วยกันดีมากเลยฟาร์มทำง่ายขึ้นเยอะนะครับถึงแม้มันจะวุ่นวายก็เถอะแต่ก็ดีกว่าไม่มีคนช่วยต้องเก็บให้มัดครบสี่ร้อยนะผมไปดูมาอ๋อไม่ต้องสี่ร้อยนี่ไงมันเขียนว่ามีมัดแค่สามร้อยห้าสิบนะครับเท่ากับ skill เดียวอืมก็รวมได้ไม่ต้องสี่ร้อยอ่าอันนี้โจรสลัดเกิดนะครับเดี๋ยวเราล่าโจรสลัดกันดีกว่า on ครบเซิร์ฟมาชั่วโมงกว่าแหละคือตอนนี้ทุกคนเห็นรูปเรือปะมันมีเจ็ดคนอยู่บนเรือนะครับอุ้ยได้ผลได้ผล love มาผล love เก็บดีรออะไรแต่ไปดูอ่าอีลิกนะครับอีลิกนี้เกิดแล้วอยู่เกาะไฮด้าไฮด้าจะอยู่ตรงไหนเอ่ยมันไม่ข้างบนข้างล่างอ่ะเออมันมีแค่นี้อ่ะเกาะมีปะนี่เหรอ ไม่ใช่อ่านั่นไงทุกคนไฮด้าอยู่ตรงนี้เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ถ้วย
สุดท้าย
พี่ไม่รับ quest แล้วเหรอ
อ๋อลืมลืมขอโทษอีลิกตัวที่สิบของเรานะครับอันนี้
เย้เอาตึงๆเลยครับวันนี้
ไม่ได้ มาแล้วครับบอสอีริกตัวที่ตัวที่สิบเอ็ดของเราแล้วขอถ้วยอยากได้ถ้วยโอ้โหไม่ได้ถ้วยนะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มานะครับอีริกเกิดพอร์ตทาวนะหลังจากที่เกิดเกาะเต่าโคตรบ่อยเรียบร้อยไม่ได้นะ ตัวที่สิบสองของเรานะอันนี้ drop ถ้วย drop ถ้วย drop ถ้วยอยากได้โยรุจิ๋วว่าโอกาส drop มันน้อยนะครับเรียบร้อยโอ้โหไม่ drop นะเรียบร้อยนะทุกคน mastery ดาบทูชิตาผมสามร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยวเรามารีวิว skill ให้ดูนะครับ skill แรกเนี่ยอ่าเป็นการทิมทิมแล้วก็แทงอ่ะเออจ้วงจ้วงเอาผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีส skill X นะครับมันพุ่งได้นะชอบ skill นี้สุดแล้ว มันพุ่งได้แถมสวยด้วยไปนะครับเราไปหาดาบอื่นต่อมานะครับล่าอีลิกของเราโอ้โหน้องๆน่ารักมากเว้นไว้ผมตีไม่มีใครแย่งตี drop ถ้วยมา โอ้โหไม่ drop นะ drop โอ้โหไม่ drop นะครับถ้วยอีลิกเกิดนะครับผมเจอแล้วเรียบร้อยไม่ได้ไม่ได้
ผมขึ้น
โอ้โหไม่ drop ตัวที่สิบเจ็ดของเรานะครับโอ้โหไม่ได้วะ drop เถอะตัวนี้กับเตียนมิน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ drop นะครับ
ของเราเอง
เฮ้ยไม่ drop ทุกคนดูทุกคนดูผม bug นะครับมุมกล้อง bug ว้าดูมุมกล้อง <laughs> โอ้โหไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ โอ้โห
อุ้ยได้จริงได้จริงได้รอบนี้ได้รอบนี้ได้
โอ้ได้ถ้วยนะ
เสกเสกเสก
ไม่โมไม่เทคไปแล้วไม่เทค <laughs> เสกเสกเลยวะมานะครับตีแอดมินตัวที่สองของเรา โอกาส drop ถ้วยอย่างยากนะครับแถมอันนี้ก็ยากเหมือนกันโอกาส drop มันน่าจะ สองเปอร์เซ็นต์ ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะใครรู้ก็เม้นมาได้นะครับโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ตีก็ยากนะมีสองล่างเลยอ่ะแต่เด็กตีเยอะนะครับไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เรียบร้อยโหไม่ได้นะครับได้แต่หมวกแอดมินโอกาส drop ยากชิบหายเลยไม่ต่างอะไรกับผ้าคลุมหนวดดำเลยปะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่ drop อันนี้เป็นบอสตัวที่สามของเรานะครับอ่าแอดมินตัวที่สามดิคนเยอะมากแบบเลือดลดเร็วมากนะครับตีกันเกือบสิบคนอะ drop โอ้โหไม่ drop นะครับ drop ยากจริงบอสอีลิกเกิดอยู่ที่เกาะพอร์ตทาวน์นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟสาธารณะ โอ้โหไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนเซิร์ฟล่าอีดิทมันเร็วกว่าการที่เรามารอนะครับแต่ที่ผมรอนี่คือผมจะได้ตีแอดมินกับน้องๆนะครับเพราะผมไม่ได้มีฮาคิสีไงเนี่ยเกิดอีกแล้วอยู่เกาะไฮด้านะครับวันนี้เรียบร้อยไม่ได้ โอ้ไม่ได้ไม่มีประตูอีกต้องวิ่งกลับอีกตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้ดาบยามะอยู่ไหนเอ่ยอีลิกนู่นปะเออนี่ไงนี่ไงนี่ตัวสุดท้ายของเรา drop ถ้วยเถอะแต่ก็ต้องมาล่าอีลิกตีถ้วยเหมือนเดิมนะเอาถ้วยโอ้โหไม่ได้นะครับ รีตัวเลย แล้วก็ไปที่เกาะไฮด้านี่เกาะไฮด้าเราก็ลงไปที่น้ำตกนะครับเอ่อลงไปไงวะอ่าพังประตูเข้าไปนะครับแล้วก็จัดการในมอนตรงนี้ได้แล้วปะเนี่ยอย่าบอกว่าได้แล้วเฮ้ยนี่ไงกำลังดึง อ่าเรียบร้อยทุกคนยามะ นี่นะครับผมได้ดาบยามะแล้วนะเรียบร้อยปลดล็อกดาบยามะนะครับว้าเทจัดเอาไปฟาร์ม mastery กันดีกว่านะเพราะว่าผมต้องใช้ mastery มันเออมานะครับกลับมาฟาร์มมัสของเราฟาร์มสามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะสามร้อยห้าสิบใครบอกว่าสี่ร้อยมั่วนะครับมันสามร้อยห้าสิบนะผมไม่อ่านในวิกิมาแล้วต้องเก็บให้มัดครบสี่ร้อยนะผมไปดูมา นี่นี่มาเด้งรัวๆโคตรเยอะตอนนี้ก็เหลือเวลาสิบแปดชั่วโมงนะครับก็ผ่านมาประมาณห้าชั่วโมงครึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับเราได้ mastery สามร้อยห้าสิบและดาบยามะของเรานะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ skill แรกเนี่ยเป็นการพุ่งนะครับ แล้วก็ฟันขึ้นดาบออกไป skill ผมก็ชอบนะทุกคนมันพุ่งได้เหมือนกันเออคือมันไม่เหมือนทูชิตะที่มันพุ่งได้แค่ skill เดียวนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบดาบยามะมากเดี๋ยวเราไปรวมดาบผู้โอเด้งกันดีกว่าอย่างแรกเราต้องมาคุยกับไอตัวนี้นะครับอืมกดโอเคไปรัวๆอ่ะทีนี้ก็เปิดแล้วนะทุกคนแล้วก็ไปที่ตรงนี้มันมีประตูให้เข้าไปนะครับนี่มันจะมีฝั่งยามะกับทูชิตะนะผมจะเลือกทำยามะก่อนนะครับอ่ะอันนี้ใช่ป่าวะใช่แหละอันนี้เป็น quest ยามะนะครับเราต้องให้มอนตีเราใกล้ตายปะไม่ตอบวะ รับผิดปะวะเอ้า พี่รับผิดไหมวะ
ไม่ผิดๆมอนใหม่ได้ใช่
แต่มันมีโอกาสใช่ไหม
ๆ บางคนเขาบอกว่าเกือบตาย หรือแบบบางคนก็บอกให้ตายไปเลย อะไรประมาณเนี้ย
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะครับทุกคนอ่ามันจะเป็นอ่าแดงๆอันนี้แล้วทำยังไงต่อนะ
อืม ไปครับ อันที่ สอง
พี่รับอีกรอบนึงเนาะ
มืดแล้วใช่ไหม
อ่ะพี่มืดแล้วพี่มีหมอกแล้ว
อา ไล่ดูมอนไปเลย
ทากุริคาตาคุริ
คือสมมติมันมีสิบเกาะพี่ต้องตีสิบเกาะหรือว่าหรือว่าไม่ต้องมันมีโอกาส
มันมันสุ่ม
drop
มัน มันสุ่มมันสุ่มบาง
อ๋อมีโอกาส drop ก็
บางเกาะก็จะไม่มีพี่
อันนี้ให้ตีมอนที่
พี่
อยากได้สีม่วง
มีสีชมพูนะครับถ้ามันสำเร็จนี่หมอกเลยหายไปเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ
ถ้าทำคนเดียวอะโคตรเหนื่อยพี่
มันต้องเปลี่ยนเกาะเนาะ
ใช่แล้วแบบคือคนไม่มีผลประตูก็ต้องขับเรือสุ่มหาเกาะอะ
พี่ลายตามากเลย อันไหนมีไม่มีคือตอนนี้ผมต้องตีมอนที่มีสีชมพูติดไปนะครับดีนะครับที่มีน้องไม่ใช้ผลประตูนะครับมันจะได้แบบเปิดไปเปิดมาเราจะได้ความสบายนะครับไม่งั้นยากถ้าเราพลาดตัวหนึ่งก็คือ quest ไม่สำเร็จนะครับก็ต้องมาไล่กลับมาดูที่เกาะเดิมอีกยุ่งยากมาก อ๋อนี่ไงนี่ยังไม่ตีเลยนี่เกาะทัวร์เนี่ย อ่าเสร็จแล้วคือตอนนี้ผมทำ quest ที่สองเสร็จแล้วนะเหลือแค่ quest ที่สามนะครับเราเราไปรับ quest ก่อนคือผมเนี่ยต้องไปทำการเสกบอสเคียวแล้วก็ให้บอสเคียวฆ่านะครับ
ใช่
เรียบร้อยพี่ตายแล้วทำไงต่อ
มันจะให้ไป
อ๋อพี่วับมาแล้วอ๋อนี่ไงจุดคบเพลิง
นู่น
อ๋อ อ่ะเคลียร์ดันแรกจะทำไงต่อ
มีสามอันพี่มันต้องจุดสามรอบ
อ๋อ อ่ะ โอ้ยเฮ้ยเกือบโดนลุมตาย เรียบร้อยอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับทุกคนทำทูชิตะต่อพี่คุยตัวไหนนะกด
ใช่
เดินเดิน
คุยตรงไหน
กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสี่
เน็กเน็กไปเรื่อยๆพี่
ไปเรื่อยๆ
ทับสี่
แล้วกดอันนี้ปะ
ใช่ ใช่พารามีพี่
สิบ
แล้วไปเกาะอื่นเดี๋ยวนะเมื่อกี้อิลิกเกิดหรือเปล่าไปเช็คอีกนะอ่ะไปเช็คอิลิกคนหนึ่งนะ อ่ะเรียบร้อยพี่คุยครบสามคนแล้วทำไงต่อคือตอนนี้ผมต้องรอโจรสลัดเกิดนะครับที่เกาะกลางนะอุ้ยจริงๆมันไม่ยากเลยเนี่ยน้องเขาช่วยอ่ะคือผมเข้าใจง่ายมากเลยก็คิดว่าจะยากกว่านี้นะครับนะเราจะไปรับ quest อีกรอบหนึ่งคือต้องรับ quest ทั้งสามรอบนะครับคือมันต้องเอาไอ้สีแดงเนี้ยให้ได้หกอันถึงจะรวมเป็นดาบคู่โอเด้งได้คือทุกคนเดี๋ยวผมจะมาล่าหอกของคาตาคุรินะครับน้องเขาเพิ่งบอกผมว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องได้ถ้วยนะครับถ้าได้ถ้วยมันจะเป็น วี สอง อ่ะถ้าเราตีครบมันห้าร้อยตัวเนี่ยมันจะเป็น วี หนึ่ง นะครับแต่มันจะได้ของเหมือนกันนะฟาร์มจนเหลือเวลาสิบเจ็ดชั่วโมงผมเพิ่งมารู้จริงๆผมว่าคลิปนี้ไงก็ทำทันแน่นอนน้องเขาช่วยกันเต็มที่มากขอบคุณน้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับไม่รู้ขอบคุณกี่รอบแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็อันนี้ได้แล้วนะครับนี่เสกบอสคาราคุริได้แล้วไปเลย นี่นะครับมันเป็นบอส วี หนึ่ง นะขอหอกมันที่มันถืออยู่โอกาสต่อไปหอกมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำ quest อ่าล่าโจรสลัดกันต่อนะครับไอ้เหี้ยโปรแม่งแง่งอ่ะเกินใครเนี่ยฆ่าหน่อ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 ยเชี่ยแม่งมาแยกตลาดตัวนะประเด็นรอต้องนานแล้วพี่จะทำ
แต่ว่า
quest ได้ปะเนี่ยได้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 พี่ได้ไม่ได้เออโชคดีไป
ได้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  ได้
เนี่ย
ยังไงไงต่อไปรับ quest ต่อใช่ไหม
ได้ quest สุดท้ายบิ๊กมัม
แล้ว
quest สุดท้ายปะ
ครับ
มาแล้วครับ quest สุดท้ายนะเดี๋ยวก็ได้ดาบคู่โอเด้งแล้วนะครับโอ้โหเฮ้ยกำลังโหลดคืออะไรเฮ้ยเรียบร้อยผมมาอยู่ในมิตินี้ผมต้องจุดคบเพลิงนะผมจำได้อยู่คบเพลิงอยู่ไหนเอ่ยอ่านี่ อ่าไม่ได้แดกผมหรอกโอ้ยเฮ้ย อ่ะตรงนี้ก็ได้ อ่านี่นี่ โอ้ยตรงนี้มีบอสใช่ไหมอ่านี่ไงบอสบอสผลแสงด้วย อ่ายิงไม่โดนหรอกโอ้โหบักลังหินสบายเลยเรียบร้อยไงต่อเดินเข้าประตูเหรอ ต้องทำไงต่อวะอ่าคุยคอมพีนี่แน่เลยแล้วก็ตรงนี้ เออเฮ้ยประตูเปิด อุ้ยเอาเข้ามาร้องแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ่าแล้วจากการอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฆ่าไม่ได้ทำไมฆ่าไม่ได้อ๋อต้องต้องต้องใช้ยามาต้องใช้ยามะโอเคโอเคยามะยามะเอาขอบคุณมากครับน้องๆที่บอกต้องใช้ยามะฆ่าด้วยว่ะเอาว่ะเงื่อนไขแม่งแปลกจัดจึ๊บโอ้เอ้า cutscene เหรอเฮ้ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมจอมืดอ่ะ
จอมืดไม่ไม่มีอะไร แค่พี่ได้ดาบมันก็มันมืด
อ๋อเฮ้ยได้ดาบแล้วเรียบร้อยทุกคนผมได้ดาบโอเด้งแล้วนะครับเรียบร้อยนะปลดล็อกดาบคู่โอเด้งโอ้โหมาถึงก็ให้เอาเลยวะเฮ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันจะหมดปะวะเนี่ยไม่น่าหมดนะไม่ตีแล้วเราจะทำการล่าคาตาคุรินะเราต้องฟาร์มมอนให้ครบห้าร้อยตัวนะครับล่า วี หนึ่งเราได้เก็บมาร์ดดาบคู่โอเด้งไปด้วยแหละเออมานะครับนี่ล่าบอสก่อน drop เถอะ โอ้โหไม่ drop เออตก map มาอะไรเนี่ยโอ้ อ๋อตกอู้อู้อู้อยู่บนอากาศ <laughs> เอออยู่บนอากาศวะเนี่ยอยู่มาตรงจุดตรงนี้ได้เฉยเรียบร้อยทุกคนผมได้ skill ไอ้นี่แหละ skill X นี่ก็คือหนึ่งดาบที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับอ่ะแปลงร่างทำไมวะนี่ก็คือดาบที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือดาบคู่โอเด้งนี่แหละ skill Z เนี่ยมันเป็นการสร้างทอร์นาโดนะครับนี่นะแล้วก็ผลักตัวออกไป ไกลอยู่นะส่วน skill X เนี่ยเป็นการง้างแล้วก็พุ่งนะครับถ้าโดนศัตรูเนี่ยมันจะฟันอย่างนี้นะ ตุ้ม คือโคตรชอบอ่ะอันเนี้ยโอ้โหดาบนี้ผมอยากได้ตั้งแต่อยู่โลกหนึ่งแล้ว <laughs> มันพุ่งไกลมากเลยนะเราดูเราดูถ้าง้างเต็มหลอดนะครับพุ่งถึงต้นไม้นู่นเลยนะ โป้งเห็นปะโคตรไกลเรียบร้อยนะครับบอสคาตาคุริตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โหโคตรเกลียดตอนมันล็อกอย่างเงี้ยทุกคนผมขยับไม่ได้ ไม่ drop มา ตีต้องห้าร้อยตัว อ่าโอเคครบแล้วทุกคน ก็จากการบอสคาตาคุรินะครับรอบนี้ขอได้เดี๋ยวขี้เกียจมาตีห้าร้อยตัวแล้วนะครับก็ไม่กะจะฟาร์มมาร์ทอะไรแล้วล่ะเหนื่อยนะครับ
ดูซิว่าเจ้าของคอนเทนต์จะได้ดาบหรือไม่
โอ้ไม่ได้นะครับทุกคนคือตอนนี้ผมอ่ะ on ไว้สามเซิร์ฟนะครับเพื่อที่จะตีอีลิกตัวเดียวนะก็คือมันจะมีน้องคนนึงเปิดไว้หนึ่งเซิร์ฟแล้วผมก็เปิดไว้สองเซิร์ฟนะก็คือเซิร์ฟนี้นี่นะครับอ่าเซิร์ฟนี้เฮ้ยเหมือนเขาได้ถ้วยกันแล้วปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ้วยเหรอ
คนใน clan คนคนใน เจอคน
เนี่ยพี่ดูในมือผมดิเนี่ยพี่หันหลังมาดิพี่
สวัสดีด้วยละกัน
จริงเหรอเอาว่า
แม่งเล่น
ของจริงของจริง
เปลี่ยนไปแล้ว
มามาเตะนะ
มานะครับทุกคนเรามาล่าบอสแอดมินกัน drop เถอะขี้เกียจล่าแล้วอุตส่าห์เสียสองร้อย Robux แล้วแกซื้อเซิร์ฟวีเพิ่มอีกเซิร์ฟหนึ่ง
รับแอร์หน่อย
ไม่ได้ทำ damage เลยมองไม่เห็น
ปล่อยให้เขาทำก่อนไหมจะได้หารกัน drop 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 มา drop มา drop มาขอ drop ก่อนขอ drop ก่อน
พี่
เฮ้ยไม่ drop เวอร์เคอรี่
ไม่ได้ ไม่ได้อะไร
สามเปอร์เซ็นต์นะพี่
drop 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 มา เฮ้ย drop แล้ว drop แล้วทุกคน เอาว่า drop หอกมาแล้ว ตอนนี้ขาดแค่โยรุจิ๋วนะครับ เรียบร้อยนะปลดล็อกดาบ หอกคาตาโคลี่ดิเออเราเหลือของที่ง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ที่เสกแล้วนะครับ อันนี้ผม on ไว้สามเซิร์ฟนะ อันนี้เซิร์ฟที่สามได้มา ถือว่าโชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสกเลยนะ โป้ง อ่ะเสกแล้วทุกคน แล้วก็ย้ายจอนะครับ เอาตัวนี้มาล่า ขอเถอะเราขาดดาบเดียวเองนะครับ
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่
แบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้
ได้
กูได้แล้วเฮ้ยเหี้ย
จริงว่า
ได้เหี้ย
ไหนไหน
ไหนวะ
จริงเหรอเฮ้ยของจริงของจริง เดี๋ยวมาวะ
เรียบร้อยนะครับทุกคน เราปลดลุกเอาใหม่เรียบร้อยนะครับทุกคนเราปลดแล้วเอาเลย
<laughs> แล้วแล้ว
เรียบร้อยนะครับทุกคนเราปลดล็อกโยโรจิ๋วแล้วนะแม่งกว่าจะได้เย้ มีครบทุกดาบในเกมเรียบร้อยสิบดาบนะครับตอนนี้เวลาก็เหลือสิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คือเวลาเหลือๆเลยอ่ะผมเผื่อเวลาไปเยอะแหละจริงๆอ่ะไปนะครับกดหยุดเวลาเลย
ทำ damage ไม่
อืมทำอะไรกันดีทุกคนได้ของครบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาตีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับมีคนยังไม่ได้
อันนี้ขยี้จัด
มีคนยังไม่ได้เขาพูดว่าเขาจะได้ก่อนผมนะครับแต่เขาก็ไม่ได้
หัน
ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงเหมียวนะครับเนื่องจากว่าเหมียว damage ไม่พอเราจะปล่อยให้เหมียวตีไปก่อนนะครับเหมียวคือใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เรียกเหมียวไว้ก่อนเหมียวเหมียวเหมียวตีให้ตายเลยเดี๋ยวเรายืนดูให้เฉยเอาเลยเหมียวเหมียวตีพอแล้วใช่ไหม
damage เยอะแหละนะ
โอ้แม่งเราทุกคนเลยว่ะพอตีด้วยกันผลพาสสี่ตัวโอ้โหไม่ได้รอบนี้เฮ้ย